สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโค้ชน้ำมนต์นะคะจะมารีวิวค่ะรีวิวเซรั่ม Divo ก่อนนอนของเราวันนี้นะคะโค้ชเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะที่รักค่ะตัวนี้นะคะเซรั่มตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่โค้ชน้ำมนต์ใช้เป็นประจำค่ะใช้ดีจึงบอกต่อค่ะที่รักค่ะใช้ดีจึงขายค่ะที่รักค่ะรู้ไหมคะว่าเซรั่ม Divo ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องการกระชับผิวค่ะ กระชับผิวค่ะที่น้องคะแล้วก็ลดรอยด่างดำพี่น้องเห็นรอยด่างดำของโค้ชตรงนี้ไหมอืมโค้ชน้ำมนต์นะคะเห็นไหมคะจะมีรอยด่างดำตรงนี้ค่ะ โค้ชใช้เซรั่ม Divo เป็นประจำนะคะตัวนี้ค่ะจะทำให้สิวค่ะสิวของโค้ชโค้ชจริงๆแล้วโค้ชเป็นคนแพ้แล้วทีนี้เป็นสิวแต่ด้วยความที่อายุเราเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะคะทำให้เวลาที่เราเป็นสิวค่ะเวลาที่เขาหายเขาจะทิ้งรอยดำๆเป็นจุดดำๆไว้ค่ะแต่ค่ะโค้ชโชคดีค่ะที่ได้เซรั่ม Divo ค่ะช่วยค่ะที่ราคาพอเราทาไปปุ๊บอะค่ะจะมีความรู้สึกได้ว่าตื่นเช้าขึ้นมาค่ะสิวมันจะแห้งค่ะสิวมันจะแห้งค่ะพี่น้องมันสียุบแล้วมันจะสีแห้งมันดีมากๆเลยค่ะที่ราคาตัวนี้นะคะใครที่ยังไม่ลองใช้อะนะคะโค้ชแนะนำให้ ไปทดลองใช้นะคะใช้แล้วจะติดใจค่ะโค้ชใช้เป็นประจำทุกวันค่ะใช้แล้วไปหนึ่งรอบเดี๋ยวเรารอรอบที่สองพอหน้าเราประมาณสักแป๊บนึงค่ะหน้าเราจะเริ่มแห้งแล้วเราก็ทาซ้ำอีกค่ะที่ราคาโค้ชจะใช้แบบนี้ค่ะสามแห้งค่ะเขาเอิ้นว่าสามแห้งและเสร็จแล้วทีนี้ค่ะหน้าเราจะตึงกระชับค่ะเราจะลูบขึ้นแบบนี้นะคะช่วยในการกระชับผิวค่ะผิวเราจะไม่หย่อนคล้อยค่ะที่เห็นได้ชัดเลยคือผิวไม่หย่อนคล้อยรูขุมขนเราจะละเอียดมากขึ้นค่ะและที่สำคัญค่ะช่วยโค้ชในเรื่องจุดด่างดำค่ะที่ราคาช่วยได้เยอะเลยค่ะไปทดลองใช้กันนะคะเซรั่ม Divo ค่ะ